ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินกะมาถึง วังนาคา3เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วกะขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ อันนี้คือ เป็นวัดเนาะค่ะ แต่กะบ่ทันมีพระมาอยู่เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้กะ เจ้าอาวาสเพิ่นก็ไปสร้างวัดอยู่อีกวัดหนึ่งเนาะค่ะก็ยังบ่ทันมีผู้อยู่นี่ประจำนะคะ ค่ะแอดมินก็สิพาตามลงไปข้างล่างเนาะค่ะ ค่ะ FC ก็มาตามไปพร้อมกันเด้อค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ
เอ้าลงไป ชุดธรรมดากับชุดขาว
สุดเลี้ยงว่าเอา
ชุดเลี้ยงวัวกับชุดเต บ่เตรียมชุดขาวไม่ลงเลยจมอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ไม่ได้เตรียมไปตองมาให้ที่ มาเฝ้ามาด่วนๆมาได้คารวะครูบาอาจารย์พื้นที่เนาะ โอกาสก็ได้
เลยไปนู่นแล้ว
ขออนุญาตฝากคำ
เลี้ยงซะละ
เหนียวเหนียวจะดื้อแท้
เอามาเปงน้ำมากับปลาฟ้ามาไว้คู่หนึงไปเสร็จละ
ปลาฝาอยู่นี่บ่ปู
อยู่นี่ คู่หนึ่งเฝ้าแก้มนี่แหละ
โอ
คู่หนึ่ง้ ที่ใส่
มันเข้าไปกินแล้วบ่
บ่ได้อยู่เนาะบ่ได้อยู่ กลับมาเลยน้ำก็แห้งยังก็แห้ง
ว่างหันว่างหันมาว่างหันอัน น้ำ
พุทธังปัสโสธัมมังปัสโสสังฆังปัสโส พุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนาสังฆังอาราธนาพุทธังปัสสิทธิเมธัมมังปัสสิทธิเมสังฆัง
บ่อยากโควิด
สา
มันหลาย
ใส่แล้วมันไม่เลย
บ่ใส่ ใส่แล้ว
ตาปทันตาวิกิตจิตาปริตังปทันตุสกเคกาเมตารูเปคิริสิขรตเตจตาริเควิมานี ทีเประเตจะคาเมตารุวนะคะอนิเคหวัตุหิเกเตปุมาตยันตุเทวาสรัทธรวิสเนยคะคันทัพพนาคาติสัง ข้าพเจ้านังสัตโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยัมปทัตตาธัมมสวนกาโรยัมปทัตตา
มาเร็ว
นั่งลง
ธัมมสวนกาโร
นอนลงสิ
เหนียว
นั่งลงดีๆ
ยัมปทัตตา
นั่งลง
มา
นั่งลงดีๆ นั่งลง นั่งลง
อย่าได้ไหมล่ะ
สวะโกตาตุโนสันติ
ญาติ นั่น
กาลิโกเอปัสโก โก ปิตโป
ที่อื่นก็ไม่กินนะก็กินที่บ่อนะ กินที่อื่นก็ไม่กินเลือกไปกินที่บ่อ วันแรกที่มาเขามาส่งให้นะ จับได้หมดทุกแก สู้กับงูเห่าว่าจะมือมันตาปูนก
อาคุณโย อาคุณโย ทักขิณโยอัญช ติ
ดีอ่ะนั่งลงมานั่งลงมา นั่งลงก่อนอยู่นิ่งๆก่อน โอ้
เพิ่นบ่ให้สามตัว สองตัว
ให้สองตัวตัวใดค่ะ ให้แค่สองตัว
เขียนเอาเขียนเอา
เขียนเอา
ยกมาล่าง
ปาติโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพปะตังมุจจะทัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสิทธิยาทานังสัทธาจสีรังนาคันตุสัพพทาคณะตตาพันตุคาสันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนัตยังภารรัตตานัจติ สัพพโสภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสทธาสุทธิภวตุเตสาธุโอ้ยสัต
ค่ะเพิ่นให้แค่สองตัวให้แค่สองตัวไว้กันค่ะ ตัวใดนอนบัด
อืม
กระดาษมาเขียน
เขียด
90
นะ90
90 070
เก้าเลยค่ะ
อืม
9070 FC เบิ่งเอา งามอยู่
พ่อไว้ว่าตัวใด
90กับ70
เอาไก่ออกมาปุ๊บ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 
อาจารย์ว่าตัวใดค่ะ
ฮะ
อาจารย์ว่าตัวใด
ที่แล้ว
โอ้ 90
90 90 60ตัวเดียวกันเด้อครับ FC
เอาก็มี เจฟ้องเบียร์แล้ว 90
ปูเราฝากไปพุ่น
FC ครับคือเป็น
ให้แค่นี้
90
90ครับ
หรือพอกับ60นะคะพ่อไว้
90นะครับเนาะ ได้ว่ากับ 60 ได้สองตัว9009
ได้สองตัว
6006นะครับเด้อ FC ครับ
900960เนาะ
ครับแม่นครับ
90ก็60ค่ะเอา
แต่ว่าส่วนสายตาที่ FC เห็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับสายตา
ข้างได้เยอะ
ค่ะตัวเลขก็คือ90นะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันก็กลายเป็น60ได้เนาะค่ะ
จริง
FC ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ ค่ะ90 กับ60เด้อค่ะถ้า
ไม่
FC มาก็ลองเป็นแนวทางใดทางช่องค่ะสื่อกลางเท่านั้นนะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะถ้าเฮามักตัวเลขนำ
ลมเรียก ไปแล้ว
พระธุดงค์ลึกลับเพิ่นก็สามารถเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สุขคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564ค่ะให้ FC โชคๆหมานๆร่ำรวยกันสู่ผู้สุขคนค่ะ